สวัสดีค่ะ ขอคุณพี่แนะนำชื่อนะคะ แล้วก็สถานที่ที่ปลูกข้าวโพดนะคะ
อ่า ชชื่อเอื้อมอยู่ชาวไร่ค่ะ
อืม อยู่อำเภออะไรคะ บริเวณนี้
อำเภอกำแพงแสนค่ะ
อ่า อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมนะคะ
จ้ะ
ปลูกข้าวโพดเนี่ย เอ่อ มากี่วันแล้วคะเนี่ย อายุ อายุของข้าวโพดที่พื้นที่ตรงนี้ค่ะ
เดือนกับห้าวันค่ะ
เดือนกับห้าวัน หลังจากที่ฉีดสารซุปเปอร์ไมโครมิกเนี่ย ไปกี่วันคะถึงรู้สึก
อาทิตย์หนึ่งค่ะ
ความแตกต่างอ๋อ
อาทิตย์หนึ่งรู้สึกว่าต้นมันเขียวตอนก่อนที่จะฉีดต้นมันเหลือง
อื
แต่ได้อาทิตย์หนึ่งดูว่าต้นมันใหญ่ต้นใหญ่ขึ้นแล้วก็เขียว
ม อืม
ได้ผลดีค่ะ
ค่ะ จากการใช้สารตัวตัวนี้ตัวที่คุณพี่ถือเนี่ยนะคะ
จ้ะจ้ะ
อ่า แล้วเคยเคยใช้ เอ่อ พวกนาโนตัวอื่นไหมคะ
ไม่เคย
อ่า ใช้ตัวนี้ครั้งแรกนะคะ
ครั้งแรกแต่รู้
แล้วก็เดิมนี่ใช้ปุ๋ย ที่ปลูกก่อนหน้านี้ใช้ปุ๋ยอะไรอยู่คะ
ปุ๋ยตาหัวกันไถ
อ่า แต่ก็ไม่เห็นผลเท่านี้นะคะ
อ่าไม่เขียวอย่างนี้เลยใบมันจะเหลืองต้นก็ไม่ค่อยใหญ่แต่เนี่ยใช้ตัวเนี้ย
อื ม อ่า
รู้สึกว่าต้นมันใหญ่แล้วเขียว
อ่าบริเวณ บริเวณนี้พื้นที่กี่ไร่คะ ที่ปลูกข้าวโพด
ตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอคะ
ค่ะ
งานประปาค่ะ
อ๋อ บริเวณนี้งานกว่าๆ แล้วคุณพี่ใช้ เอ่อ ฉีดพ่นสารซุปเปอร์ไมโครมิกไปกี่ช้อนคะ
ถังยี่สิบลิตรใส่ช้อนเดียวค่ะ
โอ้โห เห็นไหมคะว่าซุปเปอร์ไมโครมิกเนี่ยแค่ใช้ปริมาณนิดเดียวนะคะ สามารถที่จะทำให้นะคะข้าวโพดเห็นไหมคะว่าข้าวโพดเนี่ยเขียว เขียวมากๆเลย แล้วก็ลำต้นของเขาเนี่ยเห็นไหมคะว่าลำต้นใหญ่แข็งแรงนะคะ ไม่ใช่ว่าข้าวโพดอย่างเดียวนะคะ พื้นข้างล่างนี่ก็จะปลูกฟ้าทลายโจรนะคะ ฟ้าทลายโจรที่เป็นพืชสมุนไพรนะตอนนี้ที่เขาบอกว่าช่วยในเรื่องของต้านเชื้อไวรัสได้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่าใบของเขาก็จะเขียวตามด้วยนะคะ เพราะโดนละอองแค่โดนละอองฝอยของเอ่อสารซุปเปอร์ไมโครมิกแค่นั้นเองนะคะ แล้วพี่จะฉีดอีกทีเมื่อไหร่คะเนี่ย
พรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณพี่เขาจะฉีดซ้ำในครั้งที่สองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันเรื่อยๆนะคะ หลังจากที่คุณพี่ใช้สองครั้งสามครั้ง แล้วอายุการเก็บเกี่ยวของข้าวโพดนี่ประมาณกี่เดือนคะ
สองเดือนค่ะ
สองเดือนนะคะ ก็จะประมาณสักเอ่อฉีดตัวนี้ได้สามครั้งนะคะ ค่ะ โอเค ขอบคุณคุณพี่เอื้อมมากนะคะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เยี่ยมเยี่ยม